สวัสดีครับ วันนี้ว่างก็เลยมาทำคลิปตะเกียงเจ้าพายุนะครับ สามร้อยห้าสิบแรง เป็น เป็น Optimus สามร้อย ครับ แท้ทั้งตัวนะครับ นี่ครับ สภาพสมบูรณ์ตูดไม่ตรงครับ เกต ฝาถัง สูบ หัวนอกครับ หัวในครับ นี่ครับ เจ้าของเก็บรักษาดีมากครับ แท้ทั้งตัว เป็นของมันเลย พอได้มาก็มาทำคลิปเลย นี่ครับ ถาดยีกระเช้าครับ น็อต ถ้วยแอลกอฮอล์ นี่ครับ กระเช้าเป็นแบบนี้ แป้นบิดนะครับ แป้นบิด ชุดวาล์วแป้นบิด เนี่ยครับ ตะเกียงสมบูรณ์นะครับ พอได้มาปุ๊บก็เอามาทำคลิปเลย เพื่อมาแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกที่ชอบตะเกียงเหมือนกันครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ชอบตะเกียงครับ ทำไว้แบ่งปันครับ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยตะเกียงเก่าสภาพสมบูรณ์ค่อนข้างหายากนะครับ ก็เผื่อจะมีประโยชน์บ้างนะครับ ขอบคุณครับ ที่ติดตามคลิปจนจบ